เสียงดัง
หนูอยู่ในบ้านแล้วหนูก็หนูก็บ้านหนูก็ไปทะเลแล้วหนูก็นั่งบนเก้าอี้แล้วหนูน้ำท่วม
มีน้ำท่วมไหมคะ
น้ำท่วมหาดทราย
อ๋อเหรอคะที่ไหนอะคะกอข้าว
ที่บ้าน
บ้านคุณอาเหรอคะ
คนนี้เป็นใครอะคะที่กอดกอข้าวอยู่เขาเป็นใคร
คนยา
อ้า
ย
คุณยายเหรอคะ
คุณยาย คุณยายน่ารัก
กอข้าวเจอสัตว์อะไรบ้างคะที่นั่นนะคะ
เจอปลาอุปู
ปออูปู
ปลาอุปู
ปู ปูมีสีอะไรอะคะ
สี
สีแดงด้วยเหรอคะ
นี่
อ๋อ
กอข้าวได้จับปูไหมคะ
ได้จับ
จริงอะแล้วมันไม่หนีบมือเหรอคะ
ไม่ค่ะหนูจับที่ตัวแล้วหนูก็เอาไป
อื
อ๋อจับ
ม
เขาก็กินได้ไหม
<laughs> เจอปลานีโม่ด้วยไหมคะ
กบยังถามว่ากินได้หรือเปล่า
ได้ดำลงไปน้ำเลย
ว้าว
กินได้หรือเปล่าไหม
ขอบคุณกอข้าว
กินได้หรือไม่